มาอัปเดตให้ฟังนะครับทุกคนหลังจากที่ลงมาจากขุนตาลนะ ขึ้นไปสอน เรียนไพ่ทาโร่นะครับ ตอนคลิปที่แล้วนะครับที่จับได้ฮากาลาสอัลกิสนะครับกับตูริซัสกับหัวใช่ไหม ปรากฏว่า มีประสบ อุบัติภัยเล็กน้อยนะครับก็คือทำโทรศัพท์ตกโถชักโครก นะครับ ตอนที่ไปฉี่ในห้องน้ำ โทรศัพท์ร่วงปุ้งแบบเอ้าเฮ้ย โอ้แต่ดีนะโทรศัพท์เรามันกันน้ำ นะครับ ก็เลยอ่ะไม่ได้มีอะไรมากนะแต่ก็คิดว่าในความเป็นฮากาลาสเนี่ยนะครับมันอาจจะ เกี่ยวข้องกันใช่ไหมทีเนี้ยอยากจะบอกทุกคนคือบางครั้งอ่ะ มันขึ้นรูน อะไรก็ตามที่มันร้ายๆมันไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์มันจะร้ายเสมอไปนะเพราะฉะนั้นคนที่ใช้อักษรรูนเนี่ยจะรู้ดีคุณอาจจะได้รับการ protect การปกป้องบางสิ่งบางอย่างจากอักษรรูนนะอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ นะ มันจะไม่ได้ร้ายหรือแย่อะไรขนาดนั้นบางคนพอขึ้นรูนไม่ดีมารูนกลับหัวอะไรมาปั๊บโอ๊ยไม่กล้าทำกิจกรรมไม่กล้า ที่จะเดินต่อหรืออะไรเงี้ยนะจริงๆอย่างที่บอกไปแล้วว่า พลังของรูนนะบางครั้งมันเป็นการเตือนบางสิ่งบางอย่างนะ <coughs> มันจะไปขึ้นกับสถานการณ์ที่มันรุนแรงมากๆกับการที่คุณดู สมมุติคุณไม่ได้ดูเป็นตัวคุณเองเนี่ยแต่คุณไปดูเป็นสถานที่ดูเป็น อะไรบางสิ่งบางอย่างที่บาง location บางจังหวัดบางภูมิภาคอะไรเงี้ยแล้วขึ้นฮากาลัสโอเคอันนั้นเป็นในระดับแบบ พายุ เนาะหรืออะไรใดๆเป็นไปได้นะครับ <coughs> แต่ถ้ามันเป็นดูในระดับบุคคล ฮากาลัสมันก็จะลดทอนลงมาอย่างหนักสุดของบุคคลมันอาจจะเป็น อุบัติภัยบางอย่างมันก็ต้องดูรูนที่มาประกบข้างๆด้วยนะครับอย่างตรงนี้เป็นฮากาลัสออกิสตูริซัสมันค่อนข้างเกี่ยวข้องคือตูริซัสเนี่ยพอตูริซัสกับหัวเนี่ยมันค่อนข้างเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลส่วนใหญ่จะเป็นที่ตัวเราเอง เป็นสภาวะอารมณ์เป็นอะไรใดๆก็ตามนะครับส่วนใหญ่มันจะขึ้นแบบนั้นเนาะ อ่ะเรื่องนี้ก็พอที่จะเห็นภาพนะครับทีนี้นอกเหนือจากนั้นนะ คำแนะนำในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆถ้าเกิดมันเกิดความวุ่นวายอะไรที่ตอนที่ไปอยู่บนดอยใช่ไหม ได้เป็นโซวิโลกับวุนโยกับหัวบอกเลยวันนั้น ไอ้วุนโยกับหัวเนี่ยไม่คิดนะ ไม่คิดตอนแรกคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเดียวกันหรือเป็นคำแนะนำเดียวกันแต่ปรากฏว่าฮากาลัสอัลกิสกับตูริซัสกับหัวเนี่ยมันค่อนข้างเป็นลักษณะที่ว่า เราอาจจะทำอะไรด้วยความไม่ระมัดระวัง มันก็เลยไม่ปลอดภัย <laughs> แล้วอุปกรณ์โทรศัพท์ก็เลยตกชักโครกนะต้องยกรีบหยิบขึ้นมาแล้วก็ล้างน้ำนะครับแล้วก็เอามาเช็ดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโซวิโลวุนโยกับหัวเนี่ยวุนโยกับหัวมันไปชี้ถึง <coughs> มีน้องกลุ่มหนึ่งนะครับ ผู้หญิง2คนผู้ชายคนหนึ่งเขามากางเต็นท์ เล่นไพ่กันเสียงดัง คุยกันเสียงดังตั้งแต่ก่อนนอนละเนาะ จนหลับไปปั๊บแล้วทีเนี้ยไอ้ลานกางเต็นท์ตรงเนี้ย เจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำว่าให้ตื่นตอนตี 4และเดินไปที่ย4นะเพื่อไปดูจุดชมวิวนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆเต็นท์เนี่ยเขาจะปลุกกันตอนตี 4เพื่อเดินไปดูจุดชมวิวแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทุกเต็นท์ต้องตื่นไงอย่างผมก็ไม่ได้จะขึ้นไปดูแล้วเพราะว่าเดินไปเคยเดินไปแล้วเนาะบ่อยแล้ว นะไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้อะไรแต่เพียงวันนั้นไปนอนเพื่อที่จะรอรับลูกค้าในอีกวันหนึ่งนะครับแต่ขึ้นไปนอนที่ย2เพราะอะไร ขึ้นไปนอนที่ย2เพราะว่ามันเป็นลาน นะมันเป็นลานแล้วก็มีต้นสนลานสนแล้วถ้าวันที่ฟ้าเปิดอย่างเงี้ยว่าพระจันทร์ใกล้ๆจะเต็มดวงอย่างเงี้ยฟ้ามันจะสว่างมันจะสวยนะก็เลยขึ้นไปนอนปรากฏมันตื่นตี 3ไอ้เต็นท์นี่นะมันตื่นตี 3โอ้โหมันแหกปากคุยกัน เฮ้ยมึงอะกลมึงอะนอนพลิกตัวหนวกหูนู่นนี่นะตั้งแต่ตี 3ยันตี 4นะครับ วุญโยกับหัว คือบ่งบอกของ สภาวะของเด็กกลุ่มนี้ที่ไม่มีสามัญสำนึกในการที่จะคุยกัน มันนั่งด่าเพื่อนเรื่องเพื่อนกรนนะครับคือไอ้เรื่องการกรนกับการนอนเต็นท์นะทุกคนอยากจะบอกว่า แม่งว่าใครไม่ได้นะครับ <laughs> จริงๆคือการนอนกรนเนี่ยกับไปนอนเต็นท์น่ะไม่ต้องพูดเลย มันเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วไอ้คนที่บ่นคนนู้นคนนี้กรนนะไม่เคยทำ sleep test นะดูตัวเองด้วยกรนหรือเปล่ากรนดังกรนเบาเท่านั้นเองถ้ามันเหนื่อยมันมีสิทธิ์ที่ทุกคนก็จะกรนนะครับถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์มีสิทธิ์ที่คุณจะกรนเนาะหรือคุณสูบบุหรี่นะถ้าหลอดลมมันตีบมันตันมีสิทธิ์ที่คุณจะกรนถ้าคุณป่วยนะอย่างผมอย่างเงี้ยตอนที่ไม่สบายอย่างเงี้ย กรนทุกวัน เพราะเราหายใจไม่คล่องไม่โล่งถูกไหม เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วการที่คุณไปนอนเต็นท์เนี่ยแล้วนอนลานรวมๆกันน่ะมันเป็นไปได้ที่มันจะต้องมีเสียงรบกวนก็เลือกไปนอนด้วยกันเองแล้วทำไมไม่นอนไปที่อื่นล่ะที่มันสงบสงบเช่นอย่างไอ้ตรงนั้นน่ะลานสนย2คนไปนอนกันเยอะที่ขุนตาลน่ะ มันเป็นไปได้ที่มันต้องเจอเสียงกลหรือเจอเสียงรบกวนจากคนอื่นอยู่แล้วถ้าอยากจะนอนสบายๆสงบสงบทำไมไม่นอนลานกลางเต็นท์สำรอง เนาะ ถ้าอย่างไอตอนที่ไม่นอนเดินขึ้นไปดูชมวิวก็ได้แล้วลงมานอนลานกลางเต็นท์สำรองเนี่ยรับรองเงียบแน่นอนนะคุณอยู่ตรงข้ามกับบ้านพักนะครับของอุ้ยจูที่ท่านเพิ่งเสียชีวิตคุณกล้าไหมล่ะไม่กล้านอนถูกไหม พอขึ้นไปข้างบนเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วตื่นมาไม่เกรงอกเกรงใจใครไม่คิดว่ามันจะมีคนที่เขาไม่ตื่นกับตัวเองหรือคนที่เขาไม่เดินไม่สนนะแหกปากกันวกเวกวกเวกวกเวก โซวิโลกับวุนโยกับหัวมันก็เลยตีความว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ไอ้วุนโยกับหัวเนี้ย มันจะถูกทอนพลังลงไป <laughs> ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือหมายความว่าอ่ะพอไอ้น้องกลุ่มนี้มันไปเดิน ขึ้นยอสี่ มันก็เป็นเวลาที่เราจะได้นอนพักผ่อนเพิ่มเติมอีกสักพักหนึ่งจนแบบ รุ่งเช้าเราถึงจะมูฟทำกิจกรรมอย่างอื่นก็มีส่วนเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ทีนี้ นะที่ผมจับแล้ว make sure ว่า แล้วถ้า ทำตามคำแนะนำตรงนี้ก็คือแบบว่า เราอาจจะเลี่ยงกิจกรรมที่ไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยที่ตอนนั้นที่ผมพูดนะเนาะ เลี่ยงกิจกรรมที่ไม่ดีหรือปิดวาจาหรืออะไรไปเลยนะก็คือเลี่ยงจากไอ้วุญโยกับหัวเนี่ยมันจะได้แบบมีพลังที่ สุขสมบูรณ์ขึ้นมัน make sure แค่ไหนขึ้นเป็นตูรีซาร์กับมานะกับหัวแล้วผมบอกว่าถ้าทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยจะกระจัดกลุ่มคนที่ ไม่ดีหรือกลุ่มคนที่ เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมเหล่านี้ออกไปใช่ไหม มันก็เป็นไปตามนั้นแหละนะครับเป็นไปตามนั้นเลยก็คือ ก็แค่นิ่งให้ได้มากที่สุดหรืออะไรใดๆก็เคลียร์ไอ้กลุ่มคนเหล่านี้ไปหรืออาจจะตีความได้ว่าตูริซานหมายถึงการที่เรา ใช้อำนาจบางส่วนในการที่จะขจัดคนเหล่านี้ออกไปก็เป็นไม่ได้นะเพราะว่าเช้าวันนั้นผมก็เริ่มจะทนไม่ไหวเหมือนกันเนาะบอกว่า ไอ้น้องกลุ่มนี้ไม่หยุดจริงๆเว้ยอะไรเงี้ยมีพูดไปนิดนึงมันก็เงียบๆลงไปหน่อยนึงแล้วก็รีบๆเก็บของขึ้นดอยกันไป เนี่ยก็อาจจะมีบ้าง <laughs> คือสรุปว่าตัวเองก็ไม่ได้ปิดวาจานะแต่มีเตือนนิดนึงว่าเฮ้ยน้องกลุ่มนี้มันไม่หยุดจริงๆนะเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ตี 3แล้วนะเนี่ย มันก็มีพูดบ้างนะครับเพราะว่าบางทีเขา ไม่เคารพกฎ ป่าไม่เคารพกฎอุทยานอะไรมากมายนะเขาห้ามส่งเสียงดังแต่ไอ้คำว่าห้ามส่งเสียงดังเนี่ยบางคนแบบไปตีความผิด คุณจะไปตีความว่าคนที่เขามานอนกรนด้วยความที่สุขภาพเขาไม่ดีอ่ะ เป็นการส่งเสียงดังไม่ได้ นะครับ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เวลานอนตัวคุณเองก็อาจจะกรน ในเวลาที่คุณสุขภาพไม่ดีเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากได้รับการรบกวนกันจากการกรนอย่าไปนอนกลางเต็นท์ติดๆกัน ให้ไปเลือกนอนในที่ที่ปลีกวิเวกหรือห่างไกลจากผู้คนขึ้น 2เตรียมที่อุดหูไปด้วยนะครับ 3คนที่รู้ตัวว่ากรนก็อย่าไปกางเต็นท์รวมกับคนอื่นเขา ถ้ามันเว้นช่องห่างออกจากกันแบบนี้ปัญหาแบบนี้มันจะไม่เกิดนะแต่ถ้ามันเป็นลานกางเต็นท์ที่มันคนพลุกพล่านคุณต้องทำใจเลย นะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการศึกษาศาสตร์อักษรรูนนะครับแนะนำหนังสือ2เล่มนี้เลยนะเล่มแดงเนี่ยใช้เรียนรู้ในศาสตร์การทำนายดวงชะตานะครับเล่มฟ้าคือการออกแบบยันต์รูนนะครับหรือที่เรียกว่า bindrunes ที่นิยมในต่างประเทศนะครับโดยที่ทั้ง2เล่มนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะสั่งซื้อพร้อมชุดรูนไม้จารมือนะครับในราคา 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ